สวัสดีครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาปรับจูนคาบูเลื่อยตัวใหม่ตัวนี้กันนะครับ โอ้มองไม่เห็นเลยนะครับผม เข็มน้ำมันกับเข็มอากาศอยู่ลึกมากเลย เดี๋ยวพี่โตว่าพี่โตถอดฝาครอบนี้เลยดีกว่านะครับผม ทุกคนจะได้เห็นภาพชัดๆนะฮะ ขั้นตอนการปรับจูนคาบูนะครับผม เราจะมีเข็มให้ปรับอยู่ สามเข็มนะครับ นั่นก็คือเข็มตัว T เข็มตัว L แล้วก็เข็มตัว H นะครับผม เข็มตัว T จะทำหน้าที่ในการเร่งเครื่องกับเบาเครื่อง เข็มตัว L จะทำหน้าที่ปรับน้ำมันอย่างหยาบ ส่วนเข็มตัว H จะทำหน้าที่ปรับน้ำมันอย่างละเอียดหรือที่เราเรียกว่าเข็มปรับอากาศนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าสองเข็มนี้ทางโรงงานเขาตั้งไว้ที่เท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวพี่โตจะเอาไขควงปากแบนนะครับ แทงเข้าไปในรูนี้นะฮะ นี่ครับ รูนี้นะครับ เพื่อจะปรับตัวเข็มน้ำมันก่อนนะฮะ ตัวปรับเข็มน้ำมันอย่างหยาบก่อนนะครับผม โดยการหมุนเข้าฝาสุดแล้วก็จะนับไปด้วยนะครับผมว่าจะทั้งหมดกี่รอบนะฮะ ครึ่งรอบ หนึ่งรอบ หนึ่งรอบฝ่าๆนะครับผม เขาตั้งไว้ที่หนึ่งรอบฝ่าๆไม่ถึงไม่ถึงรอบครึ่งนะครับ ส่วนเข็มตัว H ครึ่งรอบ หนึ่งรอบ รอบ โอ้ รอบครึ่ง สองรอบ สองรอบครึ่งนะครับ โอ้ ปรับเยอะเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวพี่โตจะลองปรับสูตรเดิมดูนะครับผม สูตรเดิมที่เคยใช้อยู่ก็คือว่าตัวเข็มน้ำมันนะฮะ พี่โตจะปรับเอาไว้ที่รอบครึ่งนะครับผม ส่วนเข็มอากาศเนี่ยจะปรับเอาไว้ที่หนึ่งรอบนะฮะ อันนี้คือสูตรเดิมปกตินะครับผม ส่วนเข็มตัว T เข็มตัว T เราจะปรับเข้าสุดเลยนะครับผม ปรับเข้าฝาสุดเลยนะฮะ อ่า สุดแล้วนะครับผม เดี๋ยวพี่โตจะปรับกลับหนึ่งรอบนะครับผม ครึ่งรอบ หนึ่งรอบนะฮะ ส่วนเข็ม L หรือว่าเข็มปรับน้ำมันหยาบนะครับผม พี่โตจะปรับอยู่ที่ ปรับกลับอยู่ที่รอบครึ่งนะครับผม ก็โดยการหมุนไปทางด้านซ้ายนะฮะ ครึ่งรอบ หนึ่งรอบ รอบครึ่ง แล้วก็จะเกินให้นิดนึงนะครับผม ส่วนเข็มตัว L หรือว่าเข็มอากาศนะฮะ พี่โตจะปรับไว้ที่หนึ่งรอบนะครับผม ครึ่งรอบ หนึ่งรอบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสูตรเนี้ยสูตรมาตรฐานที่พี่โตเคยปรับเนี่ย เครื่องเขาจะสตาร์ทติดไหมนะครับผม สูตรนี้เครื่องก็สตาร์ทติดนะครับผม แต่เครื่องมันเร่งนะฮะ จะปรับกลับ ปรับกลับให้มันได้รอบเดินเบานะครับ ก็ถือว่าสูตรที่พี่โตปรับมาตรฐานก็ สตาร์ทติดนะครับผมแล้วเครื่องก็แรงเลื่อยกันดูนะครับผม ไม้ที่จะมาทดลองวันนี้นะฮะเป็นไม้กระถินต้นใหญ่นะฮะเป็นไม้แก่ด้วยนะครับผมไม้แก่ไม้แข็ง ความใหญ่ของหน้าไม้ก็อยู่ที่ประมาณ แปดนิ้วหรือว่าประมาณยี่สิบเซนนะฮะ ถือว่าเครื่องแรงนะครับผมเครื่องแรงดีเลยนะฮะ ตัดไม้แข็งๆได้เป็นแผ่นเลยนะครับผม เท่ากับว่าเครื่องตัวนี้นะฮะ ปรับ ปรับจูนอากาศ อยู่ที่หนึ่งรอบ ปรับจูนเข็มน้ำมันรอบครึ่ง ถือว่าแรงพอที่จะตัดไม้ได้นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวพี่โตจะปรับเพิ่มให้ดูนะฮะว่าถ้าเกิดว่าเราปรับเพิ่มไปอีกครึ่งรอบ ลักษณะเขาจะเป็นแบบไหนนะครับผม เสียงเครื่องเนี่ยมันจะวอดไหมนะฮะ เดี๋ยวเราจะปรับเพิ่มอีกครึ่งรอบนะครับผม ก็จะเท่ากับรอบครึ่งนะฮะ ตอนนี้เท่ากับว่าพี่โตปรับมาได้รอบครึ่งแล้วนะครับผมมาดูว่าเสียงรอบครึ่งเขาจะวอดไหมนะฮะ เดี๋ยวพี่โตจะปรับเพิ่มอีกครึ่งรอบให้เป็นสองรอบนะครับผมแล้วเรามาฟังเสียงเครื่องดูนะฮะว่าสองรอบ เสียงเครื่องเขาจะวอดไหมนะครับผม อ่าเพิ่มอีกครึ่งรอบนะฮะเท่ากับว่าเราปรับเข็มอากาศ เป็นสองรอบแล้วนะครับ จะสังเกตว่าเสียงเนี่ยมันเริ่มกำลังตกแล้วนะฮะ แต่ว่ายังไม่วอดนะครับผมกำลังตกเฉยๆแต่ยังไม่วอดเดี๋ยวพี่โตจะปรับเพิ่มไปอีกหนึ่งรอบเลยนะฮะ จากสองรอบจะปรับเพิ่มไปเป็นสามรอบเลยแล้วจะดูว่าเสียงจะวอดไหมนะครับผมสามรอบ สองรอบครึ่ง สามรอบรอบที่สามนะฮะ เข็มอากาศสามรอบถือว่าเครื่องทำงานไม่ได้นะฮะไม่มีแรงเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆซื้อเครื่องมาครั้งแรกเลยเนี่ยเราไม่รู้ว่าแต่ละเข็มแต่ละเข็มเนี่ย เราจะต้องปรับจูนคาบูเอาไว้ที่เท่าไหร่นะฮะแล้วเพื่อนๆมา หมุนหาเนี่ยมันจะยากนะครับผมมันจะยากมากๆเลยแต่ถ้าเรารู้แล้วแบบนี้นะฮะ พอเราปรับจูนคาบูในรอบต่อไปนะครับผมเพื่อนๆก็ตั้งเอาไว้ตั้งตัว H เอาไว้ที่ หนึ่งรอบนะฮะตั้งไว้ที่หนึ่งรอบก่อนไม่เกินสองรอบนะครับผมแล้วก็ ตั้งตัว L เอาไว้ที่ รอบครึ่งนะฮะรอบครึ่งของฝา ส่วนตัว T ก็ปรับหารอบเดินเบาเอานะครับผม มันก็จะทำให้การปรับจูนคาบู ง่ายขึ้นนะครับ ง่ายกว่าเราไปหมุนซ้ายทีฝาทีตัวนู้นตัวนี้ มันจะปรับยากนะฮะถ้าเรายังไม่มีประสบการณ์นะครับผมแบบนี้จะง่ายกว่าสำหรับมือใหม่พี่โตว่า แบบนี้ง่ายกว่าตอนที่พี่โตหัด ปรับจูนคาบูใหม่ๆพี่โตก็ใช้เทคนิคนี้แหละนะครับผมอาศัยมาฟังเสียงเครื่องเนี่ยบางทีมันมันฟังไม่ค่อยออกนะฮะถ้าเรามือใหม่ถ้าเราปรับไป ตัดไปแบบนี้นะครับผม เราจะรู้เลยว่าเครื่องเราเนี่ย ความแรงมันจะอยู่ที่ประมาณไหนนะฮะนี่ครับ ตัด ตัดไม้กระถินแก่ๆแข็งๆแบบนี้ได้ถือว่าเก่งแล้วนะครับผม หน้าแปดด้วยนะฮะไม่ธรรมดานะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ